สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ จากประเด็นความกังวลเรื่องของ Geopolitics นะคะ หลังจากมี missile ไปตกในโปแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศสมาชิกของนาโต้นะคะ ล่าสุดทางสหรัฐและก็นาโต้นะคะ ได้ออกมายืนยันว่ามีความเป็นไปได้ที่ขีปนาวุธนี้จะเป็นของยูเครนนะคะ ไม่ใช่รัสเซีย เนื่องจากว่าเป็นการป้องกันภัยทางอากาศนะคะ และจากถ้อยแถลงดังกล่าวค่ะทำให้ตลาดคลายกังวลในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศค่ะ ส่วนการประชุมเอเปกที่จะเริ่มในวันนี้ค่ะ จะมีการประชุมนอกรอบระหว่างผู้นำจีนและผู้นำญี่ปุ่นนะคะนำโดยสีจิ้นผิงและฟูมิโอคิชิดะค่ะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นการพบกันในรอบ สาม ปีนะคะ รวมถึงเป็นการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในการครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ ทั้งนี้ตลาดตีความว่าจะมีมุมมองเชิงบวกสำหรับการพบกันของสองประเทศค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐในปรับตัวลดลงในกรอบเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากแรงกดดันก็ผลประกอบการที่ออกมาต่ำกว่าคาด แล้วก็ Retail Sales นะคะ ที่ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ ทำให้ดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเป็นไปตามที่ประเมินไว้เมื่อวานนี้ค่ะ ถึงยอดค้าปลีกนะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยยอดขายทั้งรถยนต์เก่าและรถยนต์ใหม่ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะ ราคาแก๊สโซลินที่เป็นประเด็นสำคัญนะคะก็มีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะ และเป็นปัจจัยที่ทำให้ยอดค้าปลีกที่ไม่รวมกลุ่ม auto เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกันที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะสหรัฐมีการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านนะคะ ก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ หลังจากถูกกดดันเรื่องของดอกเบี้ย mortgage rate นะคะ ที่อยู่ในระดับสูงทำให้ demand เนี่ยหดหายไป ทั้งนี้เนี่ย mortgage rate ที่จะมี correlation ในทิศทางเดียวกันนะคะ กับ ten year bond yield ค่ะทำให้ล่าสุดเนี่ย mortgage rate มีการปรับตัวลดลงมานะคะ หลังจากที่ bond yield สิบ ปีก็ peak ไปแล้วที่ สี่จุดสามสาม ก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะ ล่าสุดแต่ระดับอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้ mortgage rate ค่ะ ถูกปรับลดลงมานะคะ จาก เจ็ดจุดหนึ่งสี่ มาที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่งผลส่งผลให้ล่าสุดมีการเพิ่มขึ้นของผู้ขอสินเชื่อบ้านและจำนองบ้านเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ demand การขอ กู้นะคะ หรือสินเชื่อในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังคงหดตัวลงนะคะ จาก mortgage rate ที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มราคาบ้านนะคะ จะมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่งปีหน้าค่ะ สหรัฐค่ะมีการประกาศตัวเลข Industrial Production หดตัวลงลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Manufacturing นะคะ Production ชะลอตัวลงมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าภาคการผลิตเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงจาก demand ที่หดหายหลังต้นทุนมีการปรับตัวสูงขึ้น สะท้อนผ่านสต็อกสินค้าและทั้งค้าปลีกและค้าส่งนะคะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นล่าสุดค่ะ demand ที่ลดลงส่วนหนึ่งค่ะมาจากภาระหนี้ที่สูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาระหนี้ภาคครัวเรือนนะคะ ภาระการกู้บ้านค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่านะคะ หลัง Mortgage rate เนี่ยเร่งตัว peak ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะหนี้ครัวเรือนปรับตัวสูงขึ้นเร็วและแรงมากสุดตั้งแต่ สองพันแปด ค่ะ โดยหนี้บัตรเครดิตค่ะ สูงขึ้นจากดอกเบี้ยธนาคารที่ปรับตัวสูงขึ้นในรอบหลายในรอบหลายสิบปีนะคะ Household debt เนี่ยอยู่เพิ่มขึ้นประมาณ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะคะ ในไตรมาสสามทำให้หนี้ครัวเรือนทั้งปีค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า trillion นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากเฟดและนิวยอร์กนะคะ โดยเป็นการเพิ่มขึ้นเนี่ย แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายปีค่ะ สัดส่วนหนี้ที่พุ่งขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่มาจาก mortgage debt นะคะ โดยใน household balance sheet ค่ะ จะพบว่ามีการขยายตัวในไตรมาสสามเพิ่มขึ้นถึง สองแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านค่ะ และจากภาระหนี้นี้นะคะ มีการเพิ่มมากกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด trillion ถ้าเทียบในปีที่ผ่านมา Mortgage and Home Equity Debt นะคะ เพิ่มสูงกว่า สอง trillion นะคะ ตั้งแต่เริ่มมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในขณะที่ Auto Loan ค่ะ เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งจุดห้า trillion ซึ่งมากกว่า Student Debt นะคะ ส่วนหนี้บัตรเครดิตค่ะ หรือ Credit Card Debt นะคะ สูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งโดยเป็นการปรับตัวสูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากปีที่ผ่านมาค่ะ ที่มีดอกเบี้ย ขอโทษค่ะ สิบห้า เอ่อ หนี้บัตรเครดิตนะคะ มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ดอกเบี้ยเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ภาระหนี้ที่สูงขึ้นจากดอกเบี้ยที่เร่งตัวขึ้นเร็วและแรงค่ะ ทั้งดอกเบี้ยกู้บ้าน ดอกเบี้ยสินเชื่อต่างๆนะคะ รวมถึงดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ย ก็เป็นภาพสะท้อนความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ และเป็นปัจจัยกดดันให้ demand เนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวลง ส่งผลให้แนวโน้ม consumer spending ค่ะ อาจจะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงโดยภาคการผลิตเนี่ย มันก็สะท้อนผ่านไปที่ภาคการผลิตนะ ที่จะเริ่มเห็นว่าสต็อกสินค้าเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นจากการซื้อที่น้อยลง ในขณะเดียวกันภาคบริการค่ะ ซึ่งเป็น portion ใหญ่นะคะ จะเริ่มชะลอตัวลงในปีหน้า หากตัวเลขแรงงานนะคะ มีการชะลอตัวลงและจากคาดการณ์นะคะ ทั้งสอง driver หลักทั้ง labor แล้วก็ consumption นะคะ ก็อาจจะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงนะคะ โดย labor นะคะ จะเห็นการ lay off ค่อนข้างมากในอุตสาหกรรมกลุ่ม tech แล้วก็กลุ่มธนาคารนะคะ รวมถึง consumer spending นะคะ ซึ่งประเมินว่าจะเริ่มชะลอตัวลงในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ภาคแรงงานและ consumption นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสอง sector ใหญ่ของอเมริกานะคะ ก็ทำให้อาจจะส่งผลทำให้เฟดเนี่ยต้องกลับมาพิจารณาเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ ล่าสุดมีการปรับตัวในกรอบนะคะ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งสี่ หลังจากที่เฟดวอลเลอร์นะคะ มีการชี้น้ำหนักในการขึ้นดอกเบี้ยธันวาคมเนี่ยที่ ห้าสิบ basis point ทำให้ ล่าสุดเฟดวอชค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในทิศทางเดียวกันค่ะ bond yield ก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่ง spread สองทับสิบ ปียังคง invert นะคะ และ invert มากที่สุดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ลบ ศูนย์จุดหกแปด ค่ะ เช่นเดียวกับ spread สามเดือนทับสิบ ปีนะคะ ลบ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ real yield ค่ะ มีการปรับตัวลดลงมาจาก หนึ่งจุดสี่ห้า มาที่ หนึ่งจุดสามแปด ค่ะ ก็ส่งผลบวกต่อทองคำให้ยืนที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันค่ะ ปิดปิดตลาดก็ปรับตัวลดลงนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ประมาณ แปดสิบห้า เหรียญ Brent อยู่ประมาณ เก้าสิบสอง เหรียญค่ะ จากความกังวลเรื่องของ demand ในจีนที่ชะลอตัวหลังผู้ติดเชื้อเนี่ย มีเพิ่มขึ้นในหลายเมืองนะคะ รวมถึงปักกิ่งนะคะ แม้ว่า stock pill stock pill ของ อี เอ เอ นะคะ จะลดลงต่ำกว่าคาดค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวลดลงค่ะ จากหุ้นกลุ่มค้าปลีกแล้วก็ automaker นะคะ ในขณะที่มีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในภูมิภาคยุโรปเร่งตัวขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอังกฤษค่ะ เงินเฟ้อพุ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี แต่ระดับที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ บี โอ อี เนี่ยอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงต่อไปนะคะ และเป้าหมายที่ตลาดวางไว้อยู่ที่ สองจุด สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าค่ะ ทั้งนี้เนี่ยตลาดประเมินว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนจะทำจุดสูงสุดช้ากว่าสหรัฐประมาณ หก เดือนนะคะ และจะทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ส่วนมากยืนในแดนลบนะคะ จากแรงกดดันเรื่องของ geopolitics ที่มีขีปนาวุธตกในโปแลนด์นะคะ ทำให้เกิดแรงขายค่ะ ส่วนตลาดหุ้นจีนปรับตัวลดลงในกรอบเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นักวิเคราะห์ประเมินว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวจากนี้นะคะ เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางภาคการเงินแล้วก็การคลังเพื่อลดผลกระทบจากเซโรโควิดรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นด้านอสังหาจากวิกฤตที่เกิดขึ้นก่อนหน้าค่ะ ตลาดหุ้นอินเดียค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ โดยตลาดประเมินว่าเงินเฟ้อของอินเดียเนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ หลังล่าสุดตัวเลขเงินเฟ้อออกมาชะลอตัว โดยธนาคารกลางอินเดียประเมินว่าเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในกรอบที่ สองจุดสองถึงหกเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาวางไว้นะคะ และจะอยู่ประมาณนี้ในไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งการชะลอตัวของเงินเฟ้อค่ะ ทำให้การเร่งขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางอินเดียอาจจะชะลอตัวลงจากนี้ค่ะ ก็เป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดอินเดียนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ